ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์ฮ่าฮ่าวันนี้ฮะเราจะกลับมาทำภารกิจสานสัมพันธ์พี่ชายโถส้วมกับ TV man แถมด้วย TV man ไททันล่างบิ๊กบึ้มด้วยหมาจะจับพวกเขามา add friend เป็นเพื่อนสนิทมิตรสหายกันให้หมด ไปดูกันดีกว่าฮะว่ามันจะบันเทิงขนาดไหนกับการสามัคคีคือพัง เอ้ยไม่ใช่ สามัคคีคือพลัง Let's go โฮ้ยพี่ล็อก
เฮ้ยลูกกระจอก husky
ลูกพี่เราต้องมาสมานฉันท์กันอีกแล้วภารกิจใหม่ล่าสุด
อีกแล้วอย่างนั้นเหรอ
พี่ชายคนข้างหลังนั่นไงยิ้มแป้นเขาอัพมาใหม่พี่หรอก
โอ้ยจัดไป husky เราไปล่าเขากันเถอะ
เราจะต้องแบบว่าจับพี่ชาย TV man มาสานสัมพันธ์กับโถส้วม
คราวนี้นี่ไงคนนี้คนใหม่อยู่ตรงนี้เลย
ใช่เลยครับพี่ล็อกมีตรงนู้นด้วยตรงนู้นตรงนู้นนั่นน่ะไททัน TV man พี่ล็อกใช้แค่2 คนเองเราไปอันนี้ก่อนดีกว่าไหมอะ
ได้เลย husky สองคนความวุ่นวายก็น้อยเอางี้ดีกว่า
ครั้งที่แล้วหัวปวดกับเพื่อนหมา
<laughs>
ลูกพี่พร้อมพิชิตทีวีไททันหรือยัง
พร้อมแล้วแต่คราวนี้เขาต้องให้ตัวใหญ่แล้วนะ husky ไม่งั้นจะประท้วงไม่ให้ข้าวแก3 วัน
เขาอาจจะซักแล้วหดเหมือนสปีกเกอร์ครั้งที่แล้วพี่ล็อก เย้ยมียีราฟผมยาวอยู่ในนี้พี่ลองมากลัว
เฮ้ย <laughs> ยีราฟหลุดสวนสัตว์อย่างนั้นเลย
นี่พี่ลองมาเหยียบให้
เออโอเคเหยียบไว้นะ husky ห้ามออกเด็ดขาดเลยนะ
เฮ้อ
ไอ้แฟง
เพื่อนโมโหด้วยอ่ะพี่หรอก
เมื่อกี้ไม่ใช่ฉันคนเดียวที่ตุยเย่นะเว้ย
มาเป็นคนทำเอง
อัตราแกแหละ <laughs>
ลูกพี่อย่าแกล้ง husky ใช่
จะไม่ทำนิสัยอะไรแบบนั้นหรอก husky นิสัยหมาแบบแก
พี่ลองทำเพื่อนตุยเย่
<laughs> เพื่อนฉันขอโทษฉันลืมฉันไม่ได้ตั้งใจ
โอ้โนพี่ล็อกนี่ไงนี่คือ TV man ไททันตัวจิตเดียวเอง
เออว่าจริงด้วย husky โอเขามา spoil เราเสร็จแล้ว husky แกไปก่อนเลย
เชื่อมั่นใน husky ได้เลยอะนินเนี่ยพี่ล็อกมาเร็วเข้า
อาตาฉันและ husky กระจึกกระจือยกระจึกจึกกระตึกกระดึกกระดอกกระแดกมาแล้ว
มาจะกดปุ่มไว้ให้เพื่อนด้วยหมาเป็นคนดี
ที่ยึกกับคนอื่นในคนดีจังเลยนะ
ว้าวลูกพี่เขียนไปเร็วเข้า
นี่อันนี้มันต้องเข็นไปก่อนแล้วก็โอ้ต้องการคนต่อตัว husky ขึ้นมาแล้วเข้า
เพื่อมาขึ้นไม่ได้
<laughs> ไอ้ โถเอาไม่เป็นไรเพื่อนกดให้แหละ
เย้สุดยอดไปเลยเพื่อนหมาช่วยด้วยหมาเป็นสีเขียว
อ๋อมันต้องอาบรังสีฉันเป็นสีอะไรดีงั้นฉันสีฟ้าแล้วกัน
นี่เลยพี่ลองหมามาถึงนี่แล้ว
โอ้ husky สีมันใกล้เคียงกันซะเหลือเกิน
มาเหยียบตุ่มล้อ
จะเกิก
เย
ว้าว
้
สุดยอดไปเลย husky
ลูกพี่ทำไมมัน easy กว่าที่คริส
เพราะเรานั้นเก่งเก่งเก่งเลยนะ
เพราะเราเก่งมากเหรอ
เพราะเรานั้นเก่งมาก
นี่ไง TV man ไททันตัวกระจิ๊ดเดียว
สักและขดตามเคย no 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 no
แรง
อะไร
แรง
อะไรท่าอะไรวะเนี่ย
ลูกพี่หมาได้กิฟต์เป็นตัวอะไรไม่รู้อะเฮ้อ
ไอ้ husky อย่าพูดมันออกมาเชียวนะ
หน้ามันเหมือนพี่ล็อกหมอ นี่เลยพี่ล็อกถึงเวลาสมานนะฉันร่วมมือทีวีกับหัวส้วม
ไอ้ husky แกจะอมหัวจะเหรอ
ไหนขอชิมหัวหน่อย
เดี๋ยวก็ฟันหลุดหลักกงเล็บฉันแหลมนะเว้ย
ไปเร็วเข้าพี่ล็อกเราจะต้องไปล่า TV man กัน
โอ้ husky ตัวนี้ใช้ตั้ง4คนข้างในมี2คนเองเขาจะเล่นกันผ่านได้อย่างไร
นี่ไงเรามาด้วยครบสี่แน่นอน
รู้สึกได้ถึงความวุ่นสวาย
มากดตุ่มสีแดงแล้วเร็วเข้าใครก็ได้พี่ล็อกไปเร็วเข้า
ได้เลยกระดอกกระแดกไปจะกึกว้าวท่ากระโดดหล่อเทพ <laughs> ท่ากระโดดหล่อเทพมากเลย husky
พี่ล็อกต้องมีคนกลับไปกดสีเขียวให้เพื่อน
โถฉันกลับไปเองก็ได้อะ จะกึก
มันต้องกดสองปุ่มไม่ทุกคนตัวแยกกันหมดเลยพี่ล็อกเราต้องมอง
หนาวไม้เบคอน
ทำไมเบคอนทำตัวอย่างนี้ husky หัวปวนหมาเบคอนจะต้องไปกดสีเหลืองด้วยเสีย
เดี๋ยวฉันไปกดเอง husky มา
พี่ล็อกคนมันจะไม่พอเสีย
โอ้โน <laughs> ทำไงดี husky
มันมีแค่3 คนเองเบคอนหายไปแล้วอ่ะพี่เหรอ
แล้วมันจะผ่านได้ไง husky เรามีกัน3คนมันต้องใช้4
ไม่ลองไม่รู้พี่หรอก หมาจะไปกดตุ่มสีแดง
ไปปีนบันไดเร็วเข้า husky
ปีนบันสไดไปกดตุ่ม พี่ล็อกพี่ชายเขาตุยเย่แล้ว
husky เหลือเรา2คนปะ
ว้าว
<laughs>
ตรงนั้นต้องเปิด4 คนนะพี่ล็อก
น่าเราจะผ่านยังไงวะเนี่ย
ไม่ว้าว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 ลูกพี่คราวนี้เรามีเบคอน2 คน
เบคอนไม่ยอมเดินอะ
เอาเบคอนหลับไปแล้วพี่ล็อก
<laughs> เบคอนต้องเหยียบสีม่วงด้วย
พี่ชายโถส้วมแล้วกดตุ่ม
นั่นแหละอย่างนั้นแหละ
อย่าออกจากปุ่มนะพี่ชายไม่งั้นหมาหัวปวดนะ
นี่เพื่อความปลอดภัยฉันเหยียบให้อีกคนหนึ่ง
เอาสีอะไรดีพี่เหรอ
มาอาบรังสีมันต้องคนละสี husky มันจะได้แบ่งกันถูก
งั้นหมาสีแดงเหมือนเดิม
นี่งั้นฉันสีเขียว
เย้ยพี่ล็อกนี่ไงมันมีเพื่อนยืนกดปุ่มรออย่างเหงาหงอยอยู่ตรงนี้2 คนน่ะ
husky มีคนสีฟ้าไหมเนี่ยเอามีละ
พี่ล็อกหมารู้สึกได้ว่าเพื่อนก็สิ้นหวังเหมือนเราเมื่อกี้เลยอะ
<laughs>
นี่เลยหมาจะมาร่วมกดตุ่มแดงกับเพื่อน
นี่ฉันกดตุ่มเขียวให้แล้วปุ่มชาเขียวฉันกดแล้วเรียบร้อย
พี่ล็อกทำไมไม่มีใครเป็นสีเหลืองเลยเดี๋ยว husky ไปเป็นสีเหลืองให้ก็ได้
โอ้โนไม่มีคนอาบรังสีสีเหลืองเลยอะเนี่ย
เดี๋ยวหมาเองหมาจะเป็นสีเหลืองพองเป็นยองใหญ่
สีเหลืองภาษาอังกฤษอะไรเนี่ยหมาโง่แกรู้ไหม
เบเบิล
เบเบิลสุดยอดเลยวะ
นี่ไงเร็วเข้าทุกคนรีบไปเร็วเข้า
โอ้เรามีเวลา1 นาทีเท่านั้น
ตกตรงนี้นี่ร้องไห้นะพี่หรอก
โอ้ร้องไห้ขอร้องไห้เป็นภาษาสเปนเลยแหละ husky
โอ้โนปุ่มดำมันกำลังจะหายพี่หรอก
เอ้ยนี่ไงเหยียบซ้ำได้โอ๊ยไอ้ยีราฟอย่าพึ่งดี
ลูกพี่เราออกไปดูข้างนอกกันดีกว่า
ได้เลย husky แกได้ morph ยัง
มาได้ม็อบเรียบปุลอย
จัดไป
นี่เลยพี่หรอก TV man ยิ้มแฉ่ง
นี่ดูท่าเดินเขาซะก่อนอ๋อหล่อเท่อ๋อเป็นระเบียบอ๋อ
หมุนหัวเหมือนเดิมเลยพี่หรอก
ทำอะไรอะเหมือนเอาหัวไปใส่ชักโครกเงี้ย
ชาวล็อกไงพี่หรอก
นี่
เราสามารถพิชิตแมปนี้ได้หมดแล้วแต่หมาไปเจอแมปฝาแฝดมาพี่หรอก
จริงครับเปล่า
ฮับว่าฮาวเลยเหรอพี่ล็อกต้องการน้ำผึ้งมะนาวไหมอะ
husky อย่าแซวเมื่อคืนนอนน้อย
ลูกพี่เราจะต้องไปสานสัมพันธ์ทำไมตีอีกแมปด้วย
ยังมีอีกเหรอ
ลูกพี่ตามมาเร็วเข้า
รออะไรละไปเลย
นี่ไงพี่ล็อกแมปฝาแฝดเรียกได้ว่าเหมือนดีอะ
เออ <laughs> แถวบ้านจะเรียกลอกกันบ้านเพื่อนนี่หว่า husky
เฮ้ยลูกพี่แบบนี้ดีกว่ามีของฟรีแจกด้วย
โอ้สุดยอดไปเลยของฟรี
เย้ย
ตัวอะไรอะ
ลูกพี่ทำไมหมาขี่เขาได้อะ
husky แล้วฉันขี่แกที่ดมดมตูดแก
พ่นไฟได้ด้วย
ว้าวสุดยอดไปเลย husky
นี่เราทำอะไรกันอะ ลูกพี่นั่นไงภารกิจของเราพี่ชายหัวกล้องถ่ายรูปพี่เหรอ
ไหนเราจะไปล่าเขาก่อนเลยไหมล่ะ
ใช่แล้วพี่เราต้องไปลากเขา
แต่ตอนนี้ ลงยังไงวะ
นั่นแหละปัญหาพี่เหรอ หมาลงไม่เป็นไปทั้งงี้เลยพี่ล็อกนี่มันไซยันบวกกับฮักกี้วักกี้แล้วพี่ล็อกไปไหน
ฉันเข้าผิดโทษที
นี่ลูกพี่เราต้องมาตรงนี้ต่างหากนี่เลยพี่ล็อกหมากดตุ่มแดงไว้แล้ว
งั้นฉันไปนะ husky ก็อย่าปล่อยปุ่มนะเข้าใจไหมถ้าปล่อยปุ่มแล้วก็ฉันจะตุยเย่อย่างอเนจอนาถ2.50 บาท
ลูกพี่ต้องกดสีเหลืองให้หมาด้วย
เฮ้
พี่ล็อกพี่ล็อกหมามีผู้โดยสารหนักหมอ
<laughs> เออดีแล้วจะได้ burn แคลอรี่
นินนะหมากดตุ่มสีชมพู
กดดีๆนะ husky กดไม่ดีฉันจะล่วงลงไปข้างล่างนะล่วงไปกินน้ำเลยนะ
พี่ล็อกอยากเริ่มใหม่ไหมอะ
ไม่เป็นไร ว้าว husky ตรงนี้มีคณิตคิดไวด้วย5บวก5เท่ากับเท่าไหร่
5 บวก 5เท่ากับ55
5จะมันมีไหมล่ะในคำตอบอะ
ลวกกูพี่มันต้องกดปุ่มเร็วเข้า
เอานี่ไงลงมาแล้วเข้า husky
กดตุ่มฟ้าด้วยพี่ล็อก
เอาฉันกดให้โย
พี่ล็อกมันมีเวลา
โอ้โน15 วิจึกกึกจึกกระเดยจึกกระเดยจึกกระดึกไปก่อนละ
Let's go นี่ไงเจ
ได้แล้ว camera man สุดหล่อเท่เก๋ระเบิด
พี่ล็อกมันมีตัวไดโนเสาร์โผล่มาจากส้วมด้วยเหมือนมังกรที่พี่ล็อกวาดเลยอะ ถ่ายรูปกันครับทุกคน say cheese say husky
แฮ่
ลวกวี่
ว้าว husky ดู skin เพื่อนหล่อเท่ยิงจรวดได้ด้วย
ใช่พี่ลองหมาเห็น speaker man ยิงจรวดได้ด้วยเราต้องมีของมันต้องมีพี่หรอก
มีมันต้องของจัดไปลุย
เนี่ยดูดิเราวิ่งตะเพกตะเพกเหมือนเหยียบขี้เลอะเท้ามาพี่หรอก
หรือไม่ก็ไปเตะตู้มา
นี่เลยพี่ลองมาเร็วเข้า
<laughs> ต้องเหยียบสองคนอ่ะไปลุย
B1 มันมีเวลาจำกัด B1 เร็วเข้า
โดดกระดกกระแดก
เฮ้ยไม่เอาหมาจะเป็น B1 หมาเป็นลวกวี่
ไป
นี่เลยไปเอาเร็วเข้าอย่าเหยียบโดนกันเองนะคะบันเทิงเลยนะคะเย้ยพี่ล็อกโถส้วมทีวีหัวร้อน
อย่าพูดมันออกมาเชียวนะไอ้ husky
ที่หน้าเหมือนพี่ล็อก ทุกคนดูสิหันหน้ามันออกจะเหมือนพี่ล็อก
No!
หัวไฟช็อตไฟดูดด้วย
มันเหมือนเจ้าตรงไหนวะ
ตรงหน้าบึ้งคิ้วขมวดไงพี่ล็อก นินนะพี่เราก็ต้องขุดดินออกไป
โอ้ของถนัดแกเลยนี่ husky
husky เป็นสุดยอดนักขุดดิน เจ นี่ไงพี่ล็อกมาได้แล้ว
ไหนขอดูหน่อยสิหล่อเท่เก๋แสดวแค่ไหน
ว้าว
นั่นไหนท่าปล่อยจรวดเขาวะ
นี่ไงพี่ล็อกบอยบินและปล่อยขี้ลงไปปิ้วปิ้วปิ้ว
<laughs> แต่มันเป็นก้อนเหมือนยาอมตะขาบ5ตัววะสกี้
เขารู้ไงว่าเมื่อกี้พี่ล็อกเสียงเหินอ่ะ
<laughs> ไอ้แฟง
พี่ล็อกต้องการยาอมยาลมยามอง
อย่าแซวเยอะเดี๋ยวเขิน
ลูกพี่เราไปพิชิตไหนต่อดีอ่ะ
ไหนดูหน่อยตัวไหนน่าสนใจ
ตัวนู่นละกันพี่ล็อก TV man ที่หน้าตาเป็นโทรลพี่ล็อก
ไอ้แฟงอย่านะ
ที่หน้าเหมือนพี่ล็อก ว้าวพี่ล็อกมันเข้ามาในห้องแบบใหม่
เอ้ยมันดูท้าทาย husky
กดตุ่มเร็วพี่ล็อก
นี่ไงฉันกดให้แกแล้ว
เขาบอกให้เรากดตุ่มเขียวเจ
เฮ้ยก็ไป ไอ้แฟง
ลูกพี่มาเร็วเข้าเวลาจะหมด
เมื่อกี้ฉันกระเด็นเลยหมาตัวไหนทำก็ไม่รู้
โอ้โนพี่ล็อกต้องใช้3 คน
<laughs>
โอ้โนเราติดอยู่ในห้องนี้แบบสิ้นหวังพี่ล็อก
แล้วหมาตัวไหนมันพาเข้ามาไม่อ่านก่อนว่าใช้3คนฮะ
ก็หมาไม่รู้เนี่ย
2 hours later.
3 ปีผ่านไปไม่มีใครเข้ามาช่วยเราเลยอะพี่หรอก
เรายืนอยู่ตรงนี้กันมานานมากแล้วนะเนี่ย
งั้นเราออกไปล่าตัวอื่นก่อนแล้วกันพี่หรอก
เข้ามาทำไมตั้งแต่แรกวะ
ก็พี่หรอก
เฮ้ย
ลูกพี่นั่นพี่หรอกเหรอ
ไอ้ husky เขานี่อ่านป้ายดีๆเอาที่มันมีแค่2คนก็พอนะ
ลูกพี่มันเป็นทีวีของพี่ล็อกจริงด้วยมันมีตัวอา
โอ้จริงด้วยฉันเห็นแล้วนี่มันคือทีวีของฉันโอ้นี่มันคือลูกชายที่พลัดพรากโอ้ยลูกชายในที่สุดเราก็หากันจนเจอ
มาบอกแล้วว่าเนี่ยมันเป็นพี่เหรอ
แกก็พูดพูดมั่วๆไปงั้นแหละไอ้ husky
มันหน้าเหมือนพี่ล็อกทุกตัว
ไอ้แฟง
นี่เลยพี่ล็อกหมาจะมาล่าพี่ล็อกด้วยตัวเนี้ย คนจมูกเฟ้อเหมือนพี่ร็อคเลยพี่ร็อคเร็วเข้าเราไปล่าเขาดีกว่า
อันนี้ใช้สองคนไม่กลัวแล้วบอกเลย
มาเป็นสีแดง
ฉันไปจีงังเงิน
easy แน่นอน
โอ้สุดยอดเลยอะไรวะเนี่ยเขาบอกว่าให้วิ่งภายใน 3-4 วิ
กดสีม่วงแล้วก็โกย
เจ๊เกย
เกือบตกลาวาตัวแย่พี่แล้ว
ไอ้ husky แกตกลาวาสีแดงได้ป่าวะ
เอามาตกสีแดงได้
โหไอ้ husky ติงตอง
หอยจะมาเหยียบสีแดงนินเหยียบสีแดงโชว์เหยียบสีแดงโชว์
ไอ้ husky รู้แล้วว่าเหยียบสีแดงได้นี่ช่องนี้ husky
เฮ้ยพี่ลองลงไปเดี๋ยวหมาโดนชน
เอามาฉันให้แกเหยียบแล้วเนี่ย
เจกดปุ่มแดงได้แล้วลูกวิ เก็บไข่
เหยียบสีน้ำเงินด้วยแล้วเข้า
ลูกวิมาเก็บไข่เร็วเข้า
นี่เก็บไข่เอาไปทอดกินที่บ้านตัวอะไรวะเนี่ย
หน้าเหมือนพี่เหรอ
ไอ้แฟง
เจวันมัน easy อย่างเงี้ยพี่เหรอ
แน่นอนเพราะเราสองคนนั้นเกลียวมาก
มาจะลองเป็นพี่ลองดู เฮ้อ
<laughs>
นี่มันพี่ล็อกชัดๆ
มันน่ากลัวเกินไปเว้ย husky
นั่นแหละฮะทุกคนการมาเล่น obby สามัคคีนำพามิตรภาพให้กับ TV man และโถส้วม skibidi Toilet ลูกพิกัดหางลูกกระจอกของผมอะ
ฉันกินก็ไปครึ่งตัวแล้วเนี่ยน่ากลัวมาก husky
ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาและก็ลูกพี่ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
เบย